กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง Tomza Panning Show มารายงานตัวครับผม มาป้อแม่พี่น้อง ตำซั่วหนวดหมึกกระดอง <laughs> บ่ใจ้หนวดป้อแม่พี่น้อง ตำซั่วปลาหมึกกระดองน้อยป้อแม่พี่น้อง ปลาหมึกกระดองมินิมินิ ตำส้มๆ เผ็ดๆ รสจัดๆ ป้อแม่พี่น้อง โอ้ ตึงว่าฮ้อนๆ เจี้ยป้อแม่พี่น้อง <laughs> เหนืออยู่บนตี้สูงป้อแม่พี่น้อง อยู่กับดอยกับเขาป้อแม่พี่น้อง มันจะฮ้อนๆ หน่อย หากับข้าวกับป๋าลำๆ มากิ๋นตำซั่วตวยกั๋นครับป้อแม่พี่น้อง ไส้นี่ก่ำลังเคี้ยวง่าย หมอมอยู่ไก๋แต่จะหายใจ๋ดังหน้อยเน่อป้อแม่พี่น้อง อยู่ห่างไป 10-20 เมตรเนาะ วันนี้มาแปดตั๋ว บรรยากาศอบๆ ป้อแม่ปี้น้อง เข้มข้น ปลาหมอไปก่อน ไปก่อน หมอ ไปก่อน ปุ้ม รอปุ้ม ใส่เข้าไปปุ้ม ไป ไปก่อนมั้ง หมาน้อยรุ่นนี้ปะกั๋นครั้งตี้สอง ป้อแม่ปี้น้อง <laughs> แต่หมาละอ่อนบ่ฮู้เรื่องเลย ต้องไล่หื้อหน่อย ป้อแม่ปี้น้อง <laughs> โอ้ ถ้าตั๋วเดียวสองตั๋วยังปอว่า นี่สามสี่ตั๋วมันเข้ามาหายใจ๋ใก้ๆ ต้อมก้าวไปแล้ว ว่าต๋อนน้อยๆ อยู่ บ่กล้าวิ่งขึ้นมาตวยแม่ บ่ากองใหญ่มาสักหน้อย กล้าวิ่งขึ้นมาละ แม่ขึ้นมาก็ตวยแม่มา มอมแมม ออกลูกกู้ปี๋ ฮ้อนอบฝนจะตก ป้อแม่ปี้น้อง ป๊าด เอ้า ฮ้อนเนี่ยบ่ปอ แดดหลอดมาแหม เอา ลมปัดเนี่ยสักหน่อยหมอ แม่พี่น้อง รสจัดเข้มข้นตี้ต้องมีผักกับนักๆ ป้อแม่พี่น้อง บ่หั้นแสบต๊อง กราบขออภัยครับ แปดตั๋ว ปริมาณตี้นัก ป้อแม่ปี้น้อง หมา กระดูกสับ คลุกข้าวคลุกหยังก็เป๋นบางส่วน ป้อแม่ปี้น้อง แต่หลักๆ เนี่ยจะเป๋นอาหารเม็ดเนาะ เพราะว่าข้าวเนี่ยมันบ่เพียงพอต่อหมาแปดตั๋วหรอกเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง <laughs> ต้องซื้ออาหารเม็ดมาเสริม ป้อแม่ปี้น้องเนาะ จะได้กับ <laughs> ล่ำลาไปภาพกับบรรยากาศมอมแมมรุ่นตี้ 3 เนาะ ป้อแม่ปี้น้อง เต้าๆ ตี้ต้อมมาขึ้นมากิ๋นบนอ่างนี่นะ เต้าๆ ตี้ปะกั๋นนี่นะ ป้อแม่ปี้น้อง <laughs> รุ่นตี้ 3 ตั๋วน้อยๆ ก่ำลังน่าฮัก ป้อแม่ปี้น้อง บ่น้อยนัก ก่ำลังไว ก่ำลังซนนะ อ๋อเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง เฮาก็ล่ำลากับบรรยากาศมอมแมมกิ๋นข้าวเน่อ ป้อแม่ปี้น้อง ส่วนเมนูต๋ำซั่วหมึกกระดองมินินี่นะ ตั๋วน้อยๆ นี่นะ ลำมอก ป้อแม่ปี้น้อง บ่เหนียวเคี้ยวง่ายเนาะ ต๋ำเผ็ดๆ ข้นๆ เข้ากับบรรยากาศฮ้อนๆ ดี ป้อแม่ปี้น้องเนาะ เหงื่อไหลโซะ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  ก็ต้องขอตั๋วล่ำลาไปก่อน ฟ้าก็ฮ้องแล้วเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง ในป่าอย่างตี้ต้อมบอก คาดก๋ารณ์หยังบ่ได้ บทจะตกก็ตกเลย ป้อแม่ปี้น้องในป่า จะใดก็ดูแลรักษาสุขภาพกั๋นตวยเน่อเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง คลิปนี้ Tomza Panning Show ก็ต้องขอตั๋วล่ำลาป้อแม่ปี้น้องไปก่อนนะครับ กราบสวัสดีครับผม